เป้าหมายในการ อบรมคุณธรรมจริยธรรมในครั้งนี้เพื่อที่จะให้เด็กโรงเรียนกีฬาเทศบาลนครราชสีมาได้นำธรรมะ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็คือหลักของอริยสัจสี่ก็คือหลักในการแก้ไขปัญหา ในการเล่นกีฬา เพื่อที่จะได้รู้จัก การให้อภัยรู้จักแพ้รู้จักชนะแล้วก็รู้จักอภัย
จัดมาดี จัดมาดีใช่ไหมครับ ก่อนที่จะเอาไปประยุกต์กับการใช้กับกีฬาเนี่ยประยุกต์กับเกมก่อน เดี๋ยวจะ ให้พวกเราช่วยตอบนะ หัวร้อนใช่ไหมครับนี่คือความทุกข์เกิดจาก ความทุกข์ทางใจหรือทางกายครับ เกิดจากทางใจ โหมดปกติ กับ ลงแรงใช่ไหมครับ เมื่อความทุกข์เวลาจะเล่นกีฬาสากล ในการจะเล่นมวยสากลเนี่ยครับ
การวิ่งครับ
หนึ่งการวิ่งขออีกข้อหนึ่ง
การลงนวมครับ การลงนวม
การลงนวมทุกในการเล่นตะกร้อคืออะไรครับ
เสียบกระดาษ
ตะกร้อเสียบคาดาก อะไรเสียบคาดาก ทำไมถึงเหม็นส้ม ไม่ได้คน อะไรนะอะไรนะขออีกรอบนึงไม่ได้ยิน
ไม่ทาโคโลนครับ
ยกน้ำหนักใช่ไหมครับ นักกีฬายกน้ำหนัก เหตุแห่งการเกิดทุกข์ในการยกน้ำหนักคืออะไร
เล่นเหล็กหลายครับ
อะไรนะ
เล่นเหล็กหลายครับ
เล่นเหล็กหลาย ภาษาโคราชใช่ไหม บอลไทยไปมวยโลก เหตุแห่งการเกิดความทุกข์ในการเล่นบอลคืออะไร
ซ้อมหนักครับซ้อมหนัก
เป็นความทุกข์ก็คือซ้อมหนัก ขอสองขอสอง ขอเบิ้ลขอเบิ้ล เจ็บรอบเจ็บรอบนะก็คือธรรมะนะครับเรานำธรรมะมาแก้ปัญหาในการเล่นกีฬาทีนี้ อยากบอกอะไรกับเพื่อนครับจะบอกกับเพื่อนครับ ขอสามคำ
ทาโคโลน
อ่า คนสุดท้าย
จงเจริญ ไปด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ขอเวลาสัก 5 นาที เพราะว่าการ
สู้สู้
เฮ้ยอันนี้มันสองคำขอสามคำ
สู้สู้สู้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Korat Sport News